มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางส่องบ้านคนดังจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณต่ายเพ็ญพักตร์ศิริกุลที่หลายๆคนต่างก็ให้ฉายากับเธอว่าสาว2,000 ปีเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ทั้งรูปร่างหน้าตาของเธอก็ยังสวยงามเหมือนเดิม บ้านหลังนี้ของเธอเป็นบ้านสีขาว มีกระจกรอบด้าน สามารถชมวิวข้างนอกได้ จัดสวนเป็นสไตล์อังกฤษ ซึ่งเธอเป็นคนลงมือจัดสวนด้วยตัวเอง มีทั้งรูปปั้น ไม้ดอกไม้ประดับมากมาย ถ้าวันไหนมีแขกมาเยือน ก็มีการจัดโต๊ะในสวนเพื่อรับแขกอีกด้วย ทั้งยังจัดพื้นที่ทางเดินอย่างเป็นสัดส่วน มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้ได้นั่งเล่นจิบชากาแฟ ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบง่าย สไตล์วินเทจ เน้นโทนสีขาวน้ำตาล เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เลือกเป็นแบบไม้ ส่วนห้องรับประทานอาหารก็สวยงาม เรียบง่ายเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นห้องนอน เตียงไม้สไตล์วินเทจสีขาวขนาดเล็ก เป็นห้องนอนที่ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย มีของใช้เพียงเล็กน้อย แต่ห้องนี้ติดกับสวน ตื่นเช้ามาก็สามารถชมวิวสวนสวยๆที่จัดตกแต่งเอาไว้ ทั้งคุณต่ายเองก็ยังเลี้ยงน้องแมวสุดน่ารักด้วย โดยมีแคทวอล์กแนวยาวให้น้องแมวได้วิ่งเล่น เป็นบ้านสวยที่สำคัญส่วนที่จัดตกแต่งด้วยตัวเองดูลงตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ